สวัสดีค่ะ วันนี้มาเข้าสวน เก็บมะนาว บ้านพ่อบ้านคุณตา มะนาวนี่ มีคนช่วยเก็บ วันนี้ลูกค้าสั่ง400ลูก มีคนนี่ มีลูกสาวช่วยเก็บ แล้วลูกชายเป็นคนถ่ายวิดีโอ วันนี้ก็เก็บไปได้สักพักหนึ่งแล้ว ได้คุณยายบัวลอยคนเก่งเก็บ ก็ลูกด้วยแหละ อ่ะ ไปดูกันนี่สวนมะนาว สวนมะนาวมีมะระด้วย มียอดมะระด้วยค่ะ โอ้โห แล้วจะไปยังไงอะ <laughs>
นี่ตรงนี้มางี้แล้ว
เดี๋ยวเรา ตามไปดูผู้ช่วย
เข้าไม่ได้แล้ว
เข้าไม่ได้อะ
เนี่ยอะไรเนี่ย
ฮัลโหลเดี๋ยวไปทางคอกก่อน เดี๋ยวไปทางนี้ก่อน
กระดก
ตรงนี้ดกมากเลยนี่
บอกให้ มาทางนี้อยากไม่มา
โอ้
วีมาทางนี้เลยตัวขี้หลง
อันนี้ใครคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
พระเอก
ผู้ช่วยของเรา
พระเอก พระเอก พระเอกลิเกป่ะ
มันดกมากเลยค่ะ เก็บต้นหนึ่งนี่ได้หลายร้อยลูกเลยนะเนี่ย
ลูกใหญ่ตรงเนี้ยตรงนี้ลูกใหญ่
นี่ไงน้องแปนดู ตรงนี้เต็มเลยเนาะ
เก็บแป้นมาสินะอาจารย์นะลูกใหญ่ลูกใหญ่น่ะ
พีชอันนี้
ไม่เอาใช่ไหม
มะนาวแป้นมันไม่ค่อยหอมเท่าไหร่
อะไร
ผิดไป แล้วเราก็จะไปทางนู้น
ใหญ่ใช่เปล่าไม่หอม ใหญ่ใช่เปล่าไม่หอมเนี่ย
จะลำบากหน่อยนะคะ มันมีหนาม
นี่แป้นมะนาว
เอาอนนท์ให้
นี่
ถ่ายพี่นินก่อนอานินคุยด้วยดิ
มีสุกด้วย
มะนาวอะลูกเบลเลอร์เลย
มะนาวสุก
ร้อนมากสวน
มันไปเอาสุก
หนูนินสดชื่นไหมลูก
สดชื่นมากค่ะแม่
หลุดมาพอดีเลย
เปียกหมดแล้ว
หนูถ่ายพี่นินหน่อย
บทไม่มีบท
นินสดชื่นไหมลูก
สดชื่นค่ะ
สดชื่นมันอยู่ในป่า
สดชื่นเพราะว่าเปียกหมดแล้วเหงื่อ
ไปด้วยเหงื่อ ป่าแปนมาทางนี้ตามมาตามมา มาตรงย้ายก่อน ไอ้คนถ่ายวิดีโอมันตัวสูงนะ
เก็บใส่กระถางเลยเข้ามากระถางไม่ถึงนาที
มาแปนมา โอ้โห
มันเห็นเลย
นี่ฝีมือเราเก็บเอง ฝีมือเราเก็บเอง
เก็บใส่กระถาง
เก็บใส่กระถาง เก็บใส่กระถางค่ะ นู่นคนเก่งของเราอยู่ข้างใน เห็นไหมเห็นไหม
นี่ มะนาวแดงเนี่ย
คุณยายแนะนำตัวหน่อย
ไม่แนะนำแล้ว ยายโสม
<laughs>
พ่อได้กี่ลูกละ
เนี่ยคนเก็บมือหนึ่งเลย
โอ้ พ่อไม่เก็บเยอะลูกมันใหญ่
เก็บเก่งมากเร็วด้วย ไม่ถึง10 นาที ไม่ถึง5 นาทีได้เต็มกระถางอะ
มันมะนาวมันลูกใหญ่ มะนาวเป็นมันใหญ่
สุดยอด
เต็มกระถางก็บอกด้วย
เป็นเพื่อนมะนาวแล้วเนี่ย
เนี่ยตรงนี้เยอะแยะเลยเนี่ยลูกใหญ่เลย
นี่ค่ะ
ไหนอ่ะเก็บมาให้ดูหน่อย
ร่วงเต็มไปหมด
เยอะมากเลยค่ะ
มันร่วง
คนไหนจะสั่งมะนาวบอกได้เลยนะ ทักแชทมาเลยค่ะ
เนี่ย ใช้มือเก็บก็ได้ไม่ใช่
สั่งมะนาวไม่มีให้
จะรับ
เดี๋ยวอวดลูกก่อน
สวนอื่นเก็บหมดแล้วเหลือสวนนี้ยังไม่ได้เก็บ
ทั้งหมดรุ่นนี้คนงานเก็บไม่มี
นี้ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มาก
สวนอื่นไม่เหลือ เก็บตลอด
นี่เต็มเลย นี่ค่ะ สวยงาม
ยิ่งในป่ายังร้อนได้เนาะ
โอเคค่ะ ยางมันเปื้อน อันนี้มะละกอดกมากเลย ของกินเราเต็มสวนไปหมดไม่ต้องซื้อ เอ้ยอย่าระวัง พอแล้ว ตู้เย็นไม่มีใส่
หัวปีออก นะ
เอาไปผัดมะละกอ
เอาหัวปีไง ไม่ใช่แต่หัวปีนั่นมัน
เอาไปแกงส้ม แกงคั่ว อ่ะ มันได้ไหมอ่ะ
น่ะ
ไป
ไปเก็บปีกันค่ะ
หัวปีก็มี
หัวปี
โอ้มันต้องเอาสอนมาชัก
มันใช้ได้ยัง
อ่ะหักไม่ได้ นี่หัวปี
สูง
มันไม่มีกล้วยอ่ะ
แต่ไม่รู้จะเด็ดได้ไหมนะแต่
พอมี
เนี่ยเด็ดได้
อ๋อยายเก่งอยู่ละ ไม่ถือให้หมด
นี่จ้าหัวปีหัวใหญ่ๆ
<laughs>
เดี๋ยวยัง
ใช้
นี่ค่ะ เอาไปต้มยำหัวปี
มะนาวพร้อม
ส่วนกล้วย กล้วยออกเต็มเลย ตอนนี้ กล้วยก็เริ่มหาง่ายขึ้นแล้ว ตอนนั้นหายาก เพราะว่ากล้วยเริ่มออกเยอะแล้ว
เป็นตัวสูงแค่
เนี่ยเครือเต็มเลยค่ะ รอแก่อย่างเดียว ไม่ใช่รอคนแก่นะ ร
แก่แล้วคนน่ะ
อกล้วยแก่
คนน่ะแก่แล้ว
ยังนะยังจะเข้าตา
แม่น้อ
<laughs>
อุ้ย เพลงสูงจัด เข้าไม่ได้
พอแล้วมั้ง
สองหัว
มีอีกป่ะ
พอต้มอ่ะ ฟาดไปถึงนี้ก็เถอะ
3 หัวพอดี นี่ค่ะสวนของคุณตา
พ่อใหญ่หา
โอ้แล้วเราจะถือกระถางมาทำไมนะเนี่ย
เราจะถือกระถางมาให้ไหมล่ะ
<laughs> ลูกเล็กเด็กแดงร่วง
พอแล้วนะ
นะพอแล้ว
ถ้าจะเอาอีกต้องเอาไอ้เจ้าตะขอ
3หัวนี้พอต้ม
มาถือ
ป้าย เสบียงพร้อม เดี๋ยวเราจะให้ดูสวนมะนาว ดูสิคนเก็บเหงื่อออกเยอะมากเลย นี่ มะนาว
ไอ้
เต็มตะกร้า
เป๊ถือไม้ไป นี่นะถือเอง ไม่
หมดนะ
หลายหัวเลย หมด
ได้ นี่คนเก่งของเราจ้ะ คุณยายบัวลอยคนสวย อย่าถ่ายใกล้มากเลยลูก
ได้ของป่ามาเป็นแม่ ของป่า
ยายต้นอะไรคะเนี่ย
นู่นไงมะนาวแผ่นที่เก็บ
นะ ต้นบุก บุกหางวัว
แผ่นมะนาวเนี่ยในถุงเนี่ยที่คุณพงษ์ถือ
นั้นมีลูกนี้ด้วย ละมุด ละมุดอ่อน
ไหน
แผ่น
อ๋อนี่ละมุดละมุด
ละมุด ตะมุดตะ
เริ่มออกดอก
ละมุดตะโม
ออกลูกละ
ละมุดตะโม
แล้วก็ไปนี่คือสวนของพ่อใหญ่
เดินรอให้
สวนนี้จะเตียนมากเลยค่ะ
บัวขาด
นั่งรอเขาแล้ว
บัวขาด หรือ
โอ้เดินช้าเลยค่ะ
คนหิ้วอันนั้นคนหิ้ว
พนักงานที่
พนักงานหิ้ว
ที่มันถึง
นี่ไงสวนพ่อใหญ่อะลูกใหญ่นะ
นี่
ไอเนี้ย
ตรงนั้นอะ
เปิดจะทวน
เห็นไหมคะ จะมีส้มแต่ยังไม่แก่เลยค่ะ จะได้กินดีหรือเปล่าไม่รู้ คุณยายบอกไม่ได้ใส่ปุ๋ย นี่เต็มเลยสวนส้มนะคะเนี่ย ถ้ามัน โอเคนะถ้าอร่อยนะโอได้ราคา ส้มโอลูกใหญ่ๆ คนพูดเหนื่อย สนุกมากเลย รีดไขมัน เดี๋ยวไปถึงนู่นเลย เหนื่อยเหนื่อยแล้วก็หนักมากๆเลยค่ะ พ่อจะเป็นคนดูแลสวนเอี่ยม นี่เพิงตัดผมพ่อเป็นช่างตัดผม ตอนนี้ไม่ได้ตัดแล้วค่ะเพิงตัดผมของพ่อ นี่ต้นมะม่วงไม่มีลูกแล้ว แม่ใหญ่พูด นี่ดอกพุธดอกพุธแกนดอกพุธ ดอกพุธ อันนี้คือดอกพุธนะคะ ใครเคยเห็นไหมเพื่อนทุกคนเคยเห็นไหมเพื่อนๆ ดอกพุธ แล้วมีดอกมะลิอยู่ตรงนู้นอยู่ส่วนนู้น นี่มะนาวใกล้บ้านอ่ะแพงนี่มะนาว ป่ามะม่วง แม่แวะอุ้ย
ไปไม่ได้50 ลูกก็ต้องเสียตังค์
ต้นอะไรนะ
ไหนอ่ะ
สาเก
ต้นสาเกนี่ต้นสาเก
กินอย่างดีแล้วน่ะ
<laughs> ถ้ามีลูกเชื่อมก็จะอร่อย
โอ้โหถอดจริงเลย
นี่
เกินไปอีกแล้วไปหาตลาดลง
แต่ก็น้อยต้องได้กินสักที รอแล้ว
เห็นนี่คือบ้าน
นานแล้วเก่ง
อันนี้คือพ่อแม่อยู่น้าอยู่กันครบเลย
ใจทำ ใจต่อต่อแล้วจะน้อยนะ
พ่อหวัดดี
สวัสดีค่ะ
เออ
พ่อหวัดดี
สวัสดีค่ะก็เก่า
เนี่ย
พ่อหวัดดีดิหวัดดีกล้อง
ล่อต้องหาขนมมาล่อเป็นเด็กเลยเนี่ย
ไอ้ทำ
ถ่ายรูปอ่ะ
นี่น้าออสน้าหวง แม่ ไปนับ
ไม่ต้องเอามานะมะนาวอ่ะ ไม่ต้องเอามาเลย
นะ
แม่แล้วจะเอาไปใส่อะไรอะ
เดี๋ยวก็ต้องใส่ถุงกันโดนไปเทกองไว้ตรงนู้นยังไม่ได้คัด
ไปตัดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวนัดตรงนี้ไหมอันนี้สวนรอบบ้านมะม่วง
น้ำดอกไม้
นี่ที่คุณตาออสเดินผ่านกล้องแล้วตาออสบ้านอยู่ตรงนู้นตาออสสุดหล่อ อันนั้นสวนมะม่วง ใบยอในหนาไกลๆนู่นที่ได้กินลูกนะคะ แล้วก็ เป็นต้นไม้มะเขือ กะเพรา ตะไคร้แล้วก็พวก ต้นไม้สวยงาม
ก็เลยต้องใส่ทางลมอย่างเดียว
ก็โอเคนี่คือบ้านพ่อใหญ่บ้านคุณตา แล้วเราก็จะมานับมะนาวที่เก็บมานะคะ 400 ลูกเราจะดูกันว่าทะลุเป้าหรือเลยเป้านะคะ
ก็เดี๋ยวต้นใหญ่มันโค่นไง คือเรือละ
ลูกใหญ่มาก โอเค หลังจากที่เราเข้าสวนไปเก็บมะนาวมาได้ เราก็นับ ได้เรียบร้อยแล้ว ได้700ลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะส่งให้ลูกค้าที่ออเดอร์ไว้ โอเคค่ะ นี่จะมีดอกแครด้วย เอาไว้ ลวกจิ้มน้ำพริก ดอกแคร ฝักกระเจี๊ยบ แต่ว่า ตอนนี้ฝักไม่มี เนี่ยคือต้นกระเจี๊ยบ ที่เป็นฝักเขียวๆไว้ลวกหรือว่ากินดิบก็ได้ แล้วก็มี ข่าใบยอ ตะไคร้แล้วก็ชะอม นี่ชะอมเราก็จะมาดู เพื่อนๆเคยเห็นตะลิงปิงไหม เนี่ยต้นตะลิงปิง หรือว่าที่บ้านเราเรียกว่าปิงนะคะก็จะเก็บ สวยงาม เกต อันนี้เราจะเก็บไปฝากน้องเก๋ ฝากป้าเล็ก แล้วก็ หนูนินจะให้ทำ แบบใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลใส่พริก อร่อย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วยังลูกเล็กๆอยู่เลยค่ะเก็บไปหมดแล้วก็เหลือลูกเล็กไว้วันนี้โตเร็วมาก ตาสว่างเลยค่ะเปรี้ยวมาก
อืม
ต้องไปทำแบบใส่น้ำตาลน้ำปลาแล้วก็พริกป่นนิดนึงฝานบางๆ ฝานตามขวาง อันนี้ลูกใหญ่ อันนี้เราก็ได้เต็มถุงแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำทานกันนะคะ ใส่น้ำปลาใส่น้ำฝานตามขวางแบบนี้ แล้วก็ใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลแล้วก็พริกป่น โอเคค่ะ